ตอนนี้เราอยู่กันที่อุทยานน้ำตกเขา15ชั้นนะครับ จริงๆตอนแรกเริ่มเลยเนี่ยที่เราจะมาที่เนี่ยที่ผมจะมาที่เนี่ยเนาะผมตั้งใจว่าผมจะมา เที่ยวอุทยานแล้วก็สแตมป์หนังสือพาสปอร์ตอุทยานเนาะแล้วก็จะกลับแบบเป็น one day trip อะครับ แต่ปรากฏว่าเส้นทางที่เราเดินทางมาเนี่ยจากจุดที่ผมเดินทางผมดูใน GPS แล้วเนี่ยมันใช้ระยะเวลาประมาณ3ชั่วโมงนิดๆไม่ถึง3ชั่วโมงด้วยใน GPS มันฟ้องว่าแค่ประมาณ2ชั่วโมงหน่อยๆนะครับผมก็เลยตั้งใจว่าอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจัด one day trip แล้วก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูกันว่า วิว ในการท่องเที่ยวของน้ำตกเขา15ชั้นเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะแต่ปรากฏว่า พอ เราออกเดินทางกันจริงๆอะครับเราเจอทั้งพายุฝน นะครับเส้นทางที่ค่อนข้างต้องขึ้นเขาเข้าป่าตอนนี้ผมวิ่งตัดอยู่ในสวนป่ายางอะครับแล้วก็จะมีบางช่วงที่ขึ้นเขามีการทำถนนด้วยนะครับมันก็เลยทำให้เรา ไม่สามารถทำความเร็วได้ กลายเป็นว่าตอนนี้ผมมาถึงอุทยาน เขา15ชั้นเนี่ย ตอน 4:30 น.พอดีเลยครับ30 นาทีก็คืออุทยานปิดตอน 4:30 น.พอดีเหมือนกันนะครับ อันนี้คือจะเป็นขาตอนที่ผมออกมาซื้อเสบียงแล้วเนาะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ผมได้คุยกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ ให้เจ้าหน้าที่ช่วยกางเต็นท์ให้แล้วเพราะว่า ตามความเป็นจริงอะทริปนี้ผมตั้งใจว่าผมจะมา one day trip เนาะเพราะฉะนั้นอุปกรณ์แคมปิ้งทุกอย่างผมไม่ได้เอาขึ้นรถมาเลยครับเพื่อนๆความบันเทิงเกิดแล้วตอนนี้คือทุกอย่างผมต้องเช่าจากอุทยานทั้งหมดแล้ว ผมก็ลืมคิดไปครับว่าการเช่าอุปกรณ์กางเต็นท์ของอุทยานเนี่ย รับเป็นเงินสดนะครับรับเป็นเงินสดเท่านั้นซึ่ง ผมโชคดีมากนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ผมเช่าเต็นท์นะครับเต็นท์หนึ่งหลังเต็นท์อุทยานถุงนอน ที่รองนอนหมอน ทั้งหมดรายการที่ว่ามาเนี่ยทั้งหมดราคารวมแล้วประมาณ280 บาทซึ่งทั้งเนื้อทั้งตัวผมมีเงินอยู่280 บาทพอดีเลยนะครับแล้วอุทยานไม่รับโอนด้วยเป็นอะไรที่แบบว่า โอ้แบบ ตลกร้ายมากผมมีเงินอยู่280 บาทพอดีนะครับก็เลย ชำระค่าอุปกรณ์ไปหมดแล้วซึ่งตอนนี้ผมให้พี่ๆเจ้าหน้าที่เขาเนาะช่วยกางเต็นท์ให้ผมแล้วว่าผมก็ไปชี้จุดว่าผมจะกางตรงไหนซึ่ง เป็นทริปที่มาแบบ ไม่ได้ตั้งใจจะมานอนเต็นท์นะครับ feel อารมณ์เหมือนประมาณว่านอนตรงไหนก็ได้ครับพี่จัดเลยนะครับผมก็เลย กางง่ายๆนะครับใต้ร่มไม้ใกล้ๆตรงที่ทำการอุทยานนะครับแล้วก็แอบแวบออกมาซื้ออุปกรณ์ซื้ออาหารการกินก่อนเพราะว่า ผมไม่มีอุปกรณ์แคมปิ้งอะไรมาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น flysheet ไม่ว่าจะเป็นผ้าปูนอนไม่ว่าจะเป็นระบบแสงสว่างทุกอย่างสายไฟพ่วงไม่มีอะไรมาเลยครับวันนี้ก็เลย เมื่อกี้ไปร้านค้ามาก็ได้เทียนมาด้วยเดี๋ยววันนี้เราอาจจะต้อง ได้นั่งคุยกันภายใต้แสงเทียนนะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ แจ้งมาเนาะตอนที่ผมกำลังจะออกมาซึ่งตอนนี้เวลามันประมาณ4 โมงกว่าจะ5 โมงแล้วครับที่ผมวิ่งออกมา เจ้าหน้าที่บอกว่า พยายามอย่ากลับเข้ามาในนี้มืดนะครับเพราะว่าตลอดเส้นทางที่ผมขับผ่านเนี่ยมันจะมีร่องรอยของช้างที่เขาออกมาบริเวณนี้ ตลอดทางเลยเพราะว่า รู้ได้ไงว่าเป็นร่องรอยของช้างไม่ว่าจะเป็นเสากั้นทางไม่ว่าจะเป็นป้ายบอกทางลักษณะคือ เหมือนโดนเบียดจนล้มหมดทุกต้นนะครับเขาทางเจ้าหน้าที่เขาแจ้งว่า บริเวณนี้ช้างจะออกมาหากินค่อนข้างบ่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความปลอดภัยของตัวนักท่องเที่ยวเองก็พยายามอย่ากลับเข้ามา มืดนะครับอย่ากลับเข้ามามืดผมก็เลยต้องรีบทำเวลาเพราะว่าร้านค้าที่อยู่ใกล้ใกล้ที่สุดเลยนะที่จะต้องซื้อของเป็นพวกน้ำดื่มพวกอาหารการกินที่พอจะประทังชีวิตในคืนนี้ไปก่อนเนี่ย ใกล้ที่สุดเนี่ยประมาณ ออกจากอุทยานไปประมาณ10 กิโลครับผมต้องรีบทำเวลาขับรถโดยใช้ความเร็วมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะย้อนกลับเข้าไปอุทยานแล้วเพื่อที่จะไปดูว่าจุดที่เราให้พี่ๆเขากางเต็นท์กันไว้อะเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งตอนนี้เดี๋ยวจะถึงแล้ว ต้องขอบคุณพี่ๆมากนะครับที่ช่วยกางเต็นท์ให้ผมเพราะว่าทางพี่ๆเนี่ยเขาก็แจ้งว่าตอนนี้เขาออกเวรแล้วนะครับแต่ว่าเขาก็อยู่บริการนักท่องเที่ยวซึ่งผมเป็นคนสุดท้ายที่มาถึงเลยของวันนี้นะครับขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกคนมากนะครับถ้ามีโอกาสได้ดูคลิปนี้ขอบคุณมากครับโอ้โหผม <laughs> ปลื้มใจมากที่พี่ๆช่วยกันคนละไม้คนละมือเนาะทั้งหอบเต็นท์กางเต็นท์ช่วยกันจัดการให้เต็มที่เลยนะครับถ้าไม่มีพี่ๆนี่ผม ลำบากแย่เลย โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าพอเข้าถึงในพื้นที่แล้วบรรยากาศในพื้นที่เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันทริปแบบไม่ได้ตั้งใจมาแต่ก็ได้มานะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ คืนนี้เราเช่าเต็นท์อุทยาน เพื่อนอนค้างในอุทยานนะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้เตรียมอุปกรณ์แคมปิ้งมาเลยอย่างที่บอกไว้ตอนแรกนะครับ ก็คือ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมานอนค้างที่อุทยานนะครับ กะว่าให้เป็นแค่ one day trip มาถ่ายรูปมาสแตมป์สมุดพาสปอร์ตแล้วก็เดินชมธรรมชาติแล้วก็กลับนะครับ กลายเป็นว่าเราเนี่ยวางแผนการเดินทางผิดพลาดนะครับ ใช้เวลาเดินทางค่อนข้างมาก ก็เลย กลายเป็นว่าเราจะต้องปรับแผนด้วยการต้องค้างคืนที่นี่ ทีนี้ปัญหาเลยก็คือ เราต้องเช่าอุปกรณ์ของอุทยานทั้งหมดเลยนี่ที่เห็นนี่คือผมเช่าของอุทยานทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเต็นท์ ตัวเต็นท์นะครับ ตัวหมอนนี่ หมอนของอุทยานนะครับ แล้วก็แผ่นรองนอน แผ่นรองนอนนี่อย่างหนานะ นี่อย่างหนาเลยนะครับ แล้วก็ถุงนอนนะครับ ถุงนอนของอุทยานนี่ ก็ มันจะมีอยู่ประมาณ 3-4 รายการนี้แหละที่ผมเช่าของทางอุทยานนะครับ ก็ยอดเงินทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ 285 บาทนะ ถ้าผมจำไม่ผิด 285 บาท ซึ่งอย่างที่บอกเพื่อนๆไปคือทั้งเนื้อทั้งตัวผมมีเงินสดติดตัวอยู่ประมาณ 285 บาท พอดีเลยนะครับ หลังจากที่แวะเติมน้ำมันแล้วก็ซื้อของก่อนที่จะเข้ามาที่อุทยาน แต่ว่า ก็ไม่คิดว่า ลืมคิดไปครับว่าที่อุทยานเขาจะไม่รับเงินโอนนะครับ ไม่รับเงินโอนรับเป็นเงินสดเท่านั้น นะครับ ก็ฝากแจ้งเพื่อนๆทราบไปด้วยหลายๆคนอาจจะรู้แล้วบางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับก็แจ้งให้ทราบไว้ก่อนว่าในอุทยานรับเฉพาะเงินสดนะครับ แต่ว่าร้านค้าสวัสดิการอะไรเนี่ย เมื่อกี้ผมไปซื้อน้ำเนาะก็ยังสามารถโอนชำระได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการชำระในเรื่องของค่า เข้าชม ค่าเช่าอุปกรณ์นะครับ รับเป็นเงินสดเท่านั้นนะ โอเค เดี๋ยวเรามาปู แผ่นรองนอนกันก่อนดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างจะ เริ่มค่ำแล้ว ตอนนี้มัน ประมาณ 6:30แล้วครับ 6:30แล้ว หลังจากที่จัดแจงกับอุปกรณ์ในรถไปดูว่าเราพอมีจะมีอะไรที่สามารถเอามาใช้เพื่อดำรงชีพในคืนนี้ได้บ้างครับ ปรากฏว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอุปกรณ์ส่องสว่างนะครับ อาหารเนี่ยเราไปซื้อมาแล้วนะครับ แล้วก็พอดีผมตั้งใจว่าจะเป็น one day trip เนาะผมก็มีพวกอุปกรณ์อาบน้ำอะไรติดตัวมาด้วย เพราะว่า ตั้งใจว่าจะกลับไปที่บ้านนะครับ แล้วก็เอาอุปกรณ์อาบน้ำไปใช้ที่บ้านก็จังหวะดีมากได้เอามาใช้ที่นี่เลยนะครับ ผ้าเช็ดตัวไม่มีไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา โอเค งั้นก็เดี๋ยว เรามาปูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ซึ่ง ตัวแผ่นรองนอนเนี่ยก็น่าจะยาวพอดีตัวผมเลย ก็น่าจะสักประมาณ 1.80 เมตร นะครับ 1.80 เมตร หมอน แล้วก็ ถุงนอนนี่เสร็จละ แค่นี้เลย นะครับ ง่ายๆ แต่ว่า ผมอะ ติดนิสัยการนอนลานเอกชนเนาะผมก็นึกว่า ทางอุทยานเนี่ยอุปกรณ์อำนวยความสะดวกน่าจะมีเหมือนอย่างที่ลานเอกชน ปรากฏว่า ไม่มีพัดลมให้เช่านะครับ ไม่มีพัดลมให้เช่าก็ คืนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะอากาศร้อนหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ ก็ จะมีลมเอื่อยๆอยู่เรื่อยๆครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าตอนเย็นนี้อากาศจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวตอนกลางคืนเราก็มาดูกันอีกทีหนึ่งว่า บรรยากาศในการนอนค้างในอุทยานทริปแบบไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน โอ้นี่ ผ้ารองนอนถุงนอนนะครับ อย่างหนา นี่ อู้ใหญ่มากเลยเพื่อนๆนี่ โอ้ใหญ่มาก นะครับ โอ้โห โอเค แต่คิดว่าน่าจะไม่ได้ซุกตัวลงไปนอนในถุงนอนหรอกเพราะว่าถ้าสมมุติว่าอากาศมันร้อนมากๆก็ จะใช้ จุดประสงค์ที่ผมเอาถุงนอนด้วยเนี่ยเพราะว่าผมต้องการเอามาปูกับที่รองนอนครับให้มันหนา มันจะได้นอนสบายหน่อยไม่ปวดหลังนะครับ อากาศคงไม่ได้เย็นมากก็คงไม่ได้ซุกตัวเข้าไปนอน ก็น่าจะประมาณนี้นะครับนอนได้แล้วนอนง่ายๆ นะครับสำหรับสายแคมปิ้งส่วนใหญ่แล้วเราก็จะกินง่ายอยู่ง่ายไม่ค่อย เรื่องมากเท่าไหร่สำหรับผมนะครับก็จะง่ายๆแต่ครั้งนี้คือผิดคาดไปหน่อยนะครับไม่ได้คิดว่าจะมานอนก็เลยค่อนข้าง ต้องคิดและตัดสินใจเร็วนิดนึงว่าเราจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้ายังไง นะครับแต่อย่างที่บอกคือโชคดีมากมีเงินสดติดตัวมาด้วยนะครับก็ทำให้เรามีอุปกรณ์มีทุกอย่าง เพราะว่าสอบถามทางเจ้าหน้าที่แล้วอะ เจ้าหน้าที่แจ้งว่าตัวบังกะโลหรือว่าที่พักของเอกชนที่อยู่ใกล้ที่สุดนะโอ้โหไกลออกไปเป็น10 กิโลเลยนะครับ ก็เลยคิดว่าไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้วก็ โอ้ย ได้อยู่ โอเค เป็นการมาแคมปิ้งแบบที่ไม่ต้องกางเต็นท์เองครับก็เลยจะรู้สึก แปลกๆนิดนึงเพราะปกติต้องขนของเองเตรียมของเองตั้งแคมป์เองทุกอย่างทำเองหมดแต่พอมารอบนี้มีพี่เจ้าหน้าที่มาช่วย ในเรื่องของการกางเต็นท์นะครับก็เลยรู้สึกว่า แปลกๆนิดนึง <laughs> กางกล้อง โอ้ยใครแกล้งเนี่ย ตัดนงตัดหนวด ใครแกล้ง อาจจะมืดหน่อยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบ4 ทุ่มแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ภายในอุทยานก็เพื่อนๆสมาชิกที่มากางเต็นท์ก็จะ ลดการใช้เสียงลงแล้วนะครับ ก็จะค่อนข้างเงียบ ถ้าตอนนี้นั่งอยู่ในความเงียบเราก็จะได้ยินแค่เสียงนกกับเสียงแมลงนะครับ บรรยากาศตอนนี้ท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งนะ มองเห็นพระจันทร์เลย แล้วก็วันนี้ภายในอุทยานมีกิจกรรม ในส่วนของการส่องกล้องดูดาวด้วยนะครับ คืนนี้มีกิจกรรม สำหรับเพื่อนๆสมาชิกในลานเนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของการเข้ามาส่องดูดาวกันในคืนนี้ ในส่วนของการมากางเต็นท์ที่ อุทยานแห่งชาติเขา15ชั้นเนี่ยครับ อุทยานแห่งนี้ก็จะอยู่ในจังหวัดจันทบุรีเนาะ ซึ่งตอนที่ผมเดินทางมานะครับ ความตั้งใจแรกเลยก็คือต้องการมาเป็น one day trip นะครับ ตอนที่ผมเดินทางมาถึงอุทยานนะครับ ก็ ประมาณ4โมงกว่าแล้ว ซึ่งอุทยานเนี่ยปิดทำการเวลา4โมงครึ่งนะครับ ซึ่งตอนมาถึงก็เลิกลักมากทำอะไรไม่ถูกเลย เพราะว่า อุทยานก็กำลังจะปิดนะครับ เจ้าหน้าที่ก็กำลังเก็บของเคลียร์ เอกสารกันแล้วนะครับ ซึ่งผมเข้ามาผมก็แจ้งเขาว่า มาขอสแตมป์สมุดพาสปอร์ตท่องเที่ยวนะครับ แต่พอหลังจากที่สแตมป์เสร็จแล้วเนี่ย ดูจากเวลาแล้วน่าจะ กลับลงไปไม่ทันแล้วครับ เพราะว่าระหว่างทางที่ผมวิ่งขึ้นมามันผ่านเขา ผ่านป่ายาง ผ่านจุดที่ ค่อนข้างเปลี่ยวแน่นอนเลย ถ้าเราขับตอนลงไปช่วงโพเพนะครับ และอีกอย่างคือทางเจ้าหน้าที่ก็ มีการแจ้งเตือนด้วยว่าให้ระวังในส่วนของช้างนะครับ เพราะว่าจะมี บริเวณที่เราผ่านจะเป็นบริเวณที่ช้างเขาจะออกมาหากินนะครับ ซึ่ง พอเราประเมินดูแล้วเนี่ยมันค่อนข้างเสี่ยงในเรื่องของการเดินทางกลับไป ก็เลยตัดสินใจที่จะ นอนค้างแรมในอุทยานดีกว่านะครับ เป็นครั้งแรกที่มาแคมป์ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาแคมป์นะครับ ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมาเลย ไม่ได้หยิบอะไรมาเลยนะครับ ปกติจะมี ไฟฉายมีอะไรติดกระเป๋าเป้ไว้ตลอด แต่ปรากฏว่าครั้งนี้มา เราไม่คิดว่าจะได้นอนค้างก็ กลายเป็นว่า ไม่มีอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เอามาด้วย แต่โชคดีมากที่ทางอุทยานมีอุปกรณ์ให้เช่านะครับ เราก็ได้มาเป็นพวกเต็นท์ พวกหมอน พวก แผ่นรองนอนอะไรพวกนี้ครับ ก็ ในราคาประมาณไม่เกิน300บาทเองครับ ถือว่า คุ้มค่ามากนะ ผมยังมองว่าโอกาสหน้าถ้าเรามากางเต็นท์ในอุทยานเนี่ย เราเช่าเต็นท์เช่าอุปกรณ์ของอุทยานดีกว่า แล้วเตรียมแค่อุปกรณ์อำนวยความสะดวกมาก็พอไม่ต้องขนเยอะสำหรับคนที่ไม่ชอบแบกเยอะนะครับ เต็นท์ของอุทยานเนี่ย หลังใหญ่มากนอนได้ประมาณ 4-5 คนนะครับ ซึ่งผมอะตัวสูงประมาณ170กว่าเกือบ180นะ ผมสามารถยืนในเต็นท์ได้เลย ซึ่งเต็นท์เนี่ยมีความสูงค่อนข้างมากนะครับ ยืน แต่งตัวในเต็นท์ยืนทำกิจกรรมในเต็นท์ได้เลยสบายมาก ซึ่งเต็นท์ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ สภาพค่อนข้างดีนะครับ เต็นท์สภาพค่อนข้างดีนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็ลองแวะเวียนมาเที่ยวชมกันได้นะครับ บรรยากาศ ค่อนข้างดี ซึ่งผมมาถึงช่วงเย็นแล้วผมอาจจะ ยังเดินเที่ยวไม่ทั่วเนาะเพราะว่า จะต้องรอให้ถึงพรุ่งนี้เช้าก่อนซึ่งตั้งใจจริงๆว่าเดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูน้ำตกข้างในนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรา มาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนึงว่าการท่องเที่ยวภายในอุทยานมีจุดไหนที่น่าสนใจบ้างซึ่ง ผมมาถึงก็คือช่วงเย็นแล้วยังไม่สามารถทำอะไรได้เลยนอกจากจัดเตรียมอุปกรณ์กางเต็นท์หลังจากที่ จัดหาเสบียง หาอุปกรณ์ต่างๆที่จะเอามาใช้ในคืนค่ำคืนนี้ก็ปรากฏว่าฟ้ามืดพอดีนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันว่า ภายในอุทยานที่เนี่ยมีจุดท่องเที่ยวตรงไหนที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันครับ
ประกาศ ขณะนี้เป็นเวลา 22 นาฬิกา ขอให้นักท่องเที่ยวทุกท่าน งดใช้เสียงทุกชนิด ขอบคุณครับ
มื้อเช้าเรา นี่ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวที่จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ ก็เป็นการนอนค้างอุทยานที่ บรรยากาศดีมากนะครับ เมื่อคืนนี้อากาศหนาวมากนะครับ แล้วก็ ตอนเช้ามาน้ำค้างก็ ค่อนข้างชุ่มฉ่ำพื้นหญ้าพอสมควรนะครับ ตอนนี้เราทำธุระส่วนตัวกันเรียบร้อยนะครับ ทานอาหารเช้า อาหารเช้าที่เราเตรียมไว้ก็คือเป็นขนมปังกับนมเนาะที่เราซื้อมาจากร้านค้าเมื่อวานนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินทางกลับแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 8 โมงกว่าๆแล้วนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสมาชิกในลานหลายๆคนก็เริ่มทยอยเก็บของกันแล้ว อ่ะ พอดีผมเพิ่งเจอใบเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะมา รีวิวในส่วนของ ค่าใช้จ่ายในการเช่าอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีในส่วนของค่าบริการเต็นท์นะครับ เต็นท์อุทยานที่ผมนอนเมื่อคืนนี้ก็ค่าเช่าอยู่ที่ 225 บาทนะครับ เป็นเต็นท์ขนาดใหญ่นะครับ เต็นท์ขนาดนอนได้ 5 คนเลย กับราคา 225 บาทนี่ถือว่าโหราคาคุ้มค่ามากนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์ก็จะมีพวกถุงนอนนะครับ ถุงนอนก็ ใบละ 30 บาท ถูกมากนะครับ แล้วก็ กลิ่นหอมมากนะครับ คือพูดง่ายๆว่ามีการทำความสะอาดด้วยไม่ได้เอาของเก่าของก่อนหน้านี้มาให้เราเอามาใช้นี่ไม่ใช่นะครับ คือถุงนอนนี่หอมมาก หมอนนะครับ หมอนใบละ 20 บาทนะครับ แล้วก็ตัว ผ้าปูนอนนะครับ ก็ 20 บาท ถือว่าราคาไม่แพงเลยนะครับสำหรับ การนอนค้างอุทยาน 1 คืนกับการเช่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ได้ลำบากอะไรมากนะครับ เพราะว่าเรื่องแสงสว่างเนี่ยภายในลานเนี่ยตอนกลางคืนแล้วเนี่ยก็จะมีแสงสว่าง จากหลายๆจุดเนาะที่ทางเจ้าหน้าที่เขายังเปิดไฟไว้ให้ไม่ว่าจะเป็นตรงจุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับ หรือแม้แต่ว่าจะเป็นตรงบริเวณห้องน้ำแต่มันอาจจะไม่ได้สว่างทั้งลานครับ แต่ว่าก็ยังพอมีแสงสว่างให้เราพอมองเห็นได้นะครับ สามารถเดินไปเข้าห้องน้ำได้ทำธุระในห้องน้ำได้ตามปกตินะครับ แต่ว่าในจุด หน้าเต็นท์ของเราเนี่ยผมก็จะใช้ การจุดเทียนเนาะที่ซื้อมาจากร้านค้าก็บรรยากาศก็ดีไปอีกแบบนึงครับ เพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดว่าเตรียมอุปกรณ์แคมปิ้งไปเองเนี่ย ผมก็จะมีพวกชุดไฟส่องสว่างหรือไม่ก็ตะเกียงนะ แต่ว่าครั้งนี้ก็ถือว่าเป็น feel ที่แปลกออกไปนะครับ ถือว่า back to basic เนาะถือว่า บรรยากาศค่อนข้างดีเลยโอเคชอบมากนะครับ อากาศเย็นๆเมื่อคืนโหฟินมากนะครับ เดี๋ยววันนี้ เราจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงหน่อยๆ กับการเดินทางกลับจาก อุทยานแห่งชาติเขา 15 ชั้นนะครับ กลับไปที่ตัวเมืองชลบุรีนะครับ แล้วเดี๋ยว ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับสำหรับการรีวิวแบบ ไม่เป็นทางการนะครับ ถือว่าเป็นทริปที่มาแบบไม่ได้ตั้งตัว <laughs> ว่าจะได้ค้างแรมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ ติดตามเรามาตลอดนะครับสำหรับ การรีวิว ลานกางเต็นท์นะครับ สำหรับลานกางเต็นท์ของอุทยานที่นี่แนะนำเพื่อนๆเลยนะครับ เขา 15 ชั้น จังหวัดจันทบุรี เยี่ยมมากครับ เจอกันคลิปหน้าครับ